สวัสดีค่ะ KR. lifestyle คนไทยในสวีเดนวันนี้ขอแนะนำ ราชินีแห่งใบไม้ ที่ชื่อว่า Monstera นะคะ ถ้าที่ประเทศไทยเราเนี่ย ต้นไม้ชนิดนี้ราคาแพงมากค่ะ เรามาดูนะคะว่าเขาปลูกประดับบ้านอาคารบ้านเรือนนะคะ และก็ช่วยดูดซับสารพิษในอากาศได้ดีมากๆค่ะ เป็นไม้เลื้อยเขตร้อนนะคะ มีใบสวยเป็นมันขอบใบก็จะฉีกลึก จะมีรอยเว้าแหว่งค่ะ อันนี้ออกลายเลยค่ะ เราไม่แน่ใจว่าแก่หรือว่าลายนะคะ แต่เราว่ามันก็คือลายค่ะ สวยค่ะ เราคิดเอานะว่ามันเป็นลายนะคะ นี่เราถ่ายทำที่ สวน ใบไม้ดอกไม้ประดับที่ตำบลที่เราอยู่ในสวีเดนนะคะ ลักษณะใบของเขานะคะก็ จะมีความแตกต่าง จากที่มีรอยเว้าแหว่งนะคะทำให้มีผู้คนสนใจจำนวนมากเลยนะคะจากช่วงหลายสองสามสองปีนะคะที่ผ่านมาที่มี วิบัติมานะคะ ก็หลายคนก็มาให้ความสนใจเยอะมาก แล้วก็เป็นราชินีแห่งใบไม้อันดับต้นๆเลยค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็แตกลายค่ะ เป็นไม้เลื้อยสามารถเลื้อยได้ไกลถึงสี่เมตรนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูด้วย เนี่ยเราใต้ใบจะสีสวยเป็นเขียวอ่อนๆนะคะ มีแตกลายเป็นลายเส้นนะคะ ลายเส้น สวยค่ะ ถ้าเราสังเกตว่าเขาไม่ได้เช็ดใบนะคะ ที่เราไปดูสวนที่นี่นะคะ ใบของเขาจะเป็นมันเขียวมัน และออกลายด้วยค่ะ อันนี้เริ่มแตกลายค่ะ สวยค่ะ จะค่อนข้างถ่ายยากนิดนึงเพราะว่าต้นเขาใหญ่เขาเลื้อยไปเยอะแล้วอะค่ะ ก็เขาจะใบโตเต็มที่จะเป็นแฉกสวยงาม ขอบใบก็จะหยักลึก ถึงเส้นกลางใบห้าแฉกเลยนะคะห้าแฉก ก็จะออกดอกตามซอกใบด้วยนะคะ เราเราไม่ได้ไม่ไม่เห็นต้นนี้นะคะเราไม่เห็นดอกค่ะ เดี๋ยวไปคราวหน้าเราจะไปเก็บภาพมาอีกรอบนึงนะคะว่ามีดอกไหมเอามาฝากท่านผู้ชมนะคะ ใบก็จะโตเต็มที่นะคะ อย่างที่เห็นเลยค่ะ เนี่ยเราว่าเขาออกลายค่ะ สวยค่ะ ก็ขยายพันธุ์ง่ายค่ะ ดูแลง่าย เหมาะกับมือใหม่ ราคาก็ไม่แพงถ้าไม่ด่างนะคะ แต่ถ้าที่สวีเดนที่เราถ่ายทำนี่ราคาตกอยู่ประมาณพันกว่าบาทนะคะ ถึง สองพัน แต่ไม่ใช่ต้นใหญ่นี้นะคะ ต้นเล็กกว่านี้นะคะ การดูแลก็เป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดแบบรำไรนะคะ ไม่ชอบแสงแดดจัด ก็ให้น้ำสัปดาห์ละครั้งค่ะ ถ้าหน้าร้อนก็ถ้าดูสังเกตดินค่ะ ถ้าแห้งก็ต้องให้ถึงเพิ่มขึ้นค่ะ อาจจะเป็นสองครั้งค่ะ สังเกตที่ดินค่ะ ก็ไม่ควรให้แฉะนะคะ เพราะว่ารากของเขาจะเน่าได้ค่ะ ต้นนี้เป็นที่ทำงานนะคะ เขาปลูกไว้ฟอกอากาศค่ะ งามมากๆเลยค่ะ เราก็สังเกตนะคะว่าเขาจะสนใจต้นไม้ประดับประดับนะคะที่ที่มันฟอกอากาศได้แล้วก็ความสวยงามค่ะ เขาก็มักซื้อไปประดับอาคารบ้านเรือนนะคะ ก็ มอนสเตอร่านะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่น่าสนใจและก็เลี้ยงดูง่ายสำหรับมือใหม่ก็มีไว้สักกอนะคะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ